สวัสดีครับทุกคนจากช่องลองตะลุยนะครับ วันนี้เรามาป้ายยาร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแท้ๆกันเลยนะครับ ร้านนั้นมีชื่อว่า Sam Gyup Sal Lam Luk Ka BBQ&Korean Buffet นะครับ ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่ไม่จำกัดเวลาแถมราคายังคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ผู้ใหญ่เริ่มต้นที่ 333 นะครับ รวม refill เครื่องดื่ม 50 รวมเป็น 383 นะครับ ส่วนเด็กเริ่มต้นที่ 222 นะครับ รวม refill เครื่องดื่ม 30 เป็น 252 ครับ ส่วนเด็กที่สูงไม่เกิน 110 เซนติเมตรทานฟรีนะครับ ร้านนี้เขาใจป้ำจริงๆ มาพูดถึงเรื่องของกินกันเลยนะครับ ของกินที่นี่เยอะมาก มีทั้งหมู 3 ชั้นสันคอคือแบบเกาหลีแท้ๆเลยนะครับ แถมยังมีกุ้งอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญทางร้านดูแลดีมากครับ แกะกุ้งให้ด้วย สายกุ้งต้องชอบแน่นอน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆมาลองเลยนะครับ รับรองว่าจะติดใจ มาถึงที่เมนูทานเล่นเลยนะครับ ทั้งหมดนี้สั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับ มีทั้งเคซาดิยา พิซซ่าชีส เฟรนช์ฟราย โคชูจังบูโกกิ และซุปโอเด้งนะครับ อันนี้เด็ดมาก เพราะสามารถใช้ทำเป็นหม้อชาบูได้ด้วยนะครับ ซุปโอเด้งที่นี่โคตรอร่อย มาถึงที่เมนูพิเศษของทางร้านเลยนะครับ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีชุดละ 79 มาครบเลยนะครับ ทั้งกุ้งทั้งข้าวทั้งสาหร่าย ส่วนรามยอนห่อละ 20 มีทุกรสชาติเลยนะครับ มาถึงที่โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเช็คอินที่ร้านและกดไลค์เพจรับไปเลยไอติมฟรี 1 โค้ด 1 แท่งต่อ 1 ท่านนะครับ และยังมีโปรวันเกิดนะครับ ลูกค้าแสดงบัตรประชาชนรับโชจูหรือมักกะลีฟรี 1 ขวด ผมขอบอกเลยนะครับ โปรโมชั่นเยอะขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ ร้านนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแบบแท้ๆ แถมยังได้อิ่มแบบไม่จำกัดเวลา ใครที่ยังไม่เคยลองรีบมาสัมผัสความอร่อยได้เลยนะครับ
ตอนนี้มีคูปองสะสม สะสมครบ 12 ดวงรับสิทธิ์ทานฟรีหนึ่งท่าน ห้ามพลาด